หน่วยที่ 7 การตีความกฎหมาย การตีความกฎหมาย การใช้กฎหมายในทางปฏิบัติย่อมอาจเกิดปัญหาขึ้นได้เสมอ อาทิเช่น กฎหมายที่จะนำมาใช้ปรับแก่ข้อเท็จจริง แต่บทบัญญัติของกฎหมายนั้นยังมีความไม่ชัดเจน กำกวม หรือเคลือบคลุม หรืออาจเกิดปัญหาขึ้นเมื่อไม่มีบทกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่จะนำมาปรับใช้แก่ข้อเท็จจริงนั้น จึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาทั้งสองกรณีดังนี้ คือ 1. การตีความกฎหมาย 2. การอุดช่องว่างของกฎหมาย การตีความกฎหมายจะกล่าวในถึง 4 หัวข้อได้แก่ ความหมายของการตีความกฎหมาย ความสำคัญและความจำเป็นในการตีความกฎหมาย วัตถุประสงค์ของการตีความกฎหมาย และหลักการตีความกฎหมาย ความหมายของการตีความกฎหมาย การตีความกฎหมาย หมายถึงการค้นหาความหมายของกฎหมายที่มีถ้อยคำไม่ชัดเจนแน่นอน กำกวม หรือมีความหมายได้หลายทาง เพื่อหยั่งทราบว่าถ้อยคำในบทบัญญัติของกฎหมายมีความหมายอย่างไร เพื่อที่จะนำกฎหมายนั้นไปใช้บังคับแก่กรณีที่มีปัญหาได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม ความสำคัญและความจำเป็นในการตีความกฎหมายมีดังนี้ 1. ลักษณะของภาษา ถ้อยคำบางคำอาจมีความหมายได้หลายนัย หรืออาจมีความหมายเปลี่ยนไปตามบริบท หรืออาจมีทั้งความหมายธรรมดาและความหมายเฉพาะ 2. ลักษณะของบทบัญญัติของกฎหมาย บทบัญญัติของกฎหมายจะบัญญัติกว้างไว้เพื่อให้มีผลบังคับเป็นการทั่วไป และไม่จำเป็นต้องแก้ไขเพิ่มเติมบ่อยครั้ง 3. ลักษณะการบัญญัติของกฎหมายของฝ่ายนิติบัญญัติ อาจใช้ถ้อยคำที่ไม่อาจสื่อความหมายตามที่ต้องการได้อย่างชัดแจ้ง ทำให้ตัวบทกฎหมายคลุมเครือไม่ชัดเจน 4. สภาพของสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ทุกกรณี และมีข้อจำกัดที่มิอาจบัญญัติกฎหมายให้ทันท่วงทีกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การตีความกฎหมายจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็น วัตถุประสงค์ของการตีความกฎหมายมี 5 ประการได้แก่ 1. เพื่อทำความเข้าใจความหมายของกฎหมายที่คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน 2. เพื่อค้นหาเจตนารมณ์ของกฎหมาย หรือวัตถุประสงค์ของกฎหมาย 3. เพื่อทราบความหมายของถ้อยคำที่เขียนไว้ในกฎหมายตามเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์ของกฎหมาย 4. เพื่อให้สามารถนำกฎหมายนั้นไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม และเป็นธรรม และ 5. เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรม โดยคำนึงถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายและบริบทของข้อเท็จจริง หลักการตีความกฎหมาย โดยทั่วไปการตีความกฎหมายแบ่งออกเป็น2วิธีก็คือ การออกกฎหมายและอาศัยโดยหลักวิชาการ การตีความโดยการออกกฎหมายเพื่อตีความกฎหมายนั้นคือ ในชั้นแรกมีกฎหมายฉบับหนึ่งบัญญัติออกมาแล้ว มีข้อความหรือถ้อยคำบางตอนที่น่าเคลือบคลุม สงสัย หรืออาจชวนให้แปลความหมายผิดไป จากเจตนารมณ์ของผู้บัญญัติกฎหมายได้ เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องดังกล่าว จึงต้องมีการออกกฎหมายมาอีกฉบับหนึ่ง เพื่อให้อธิบายหรือให้ความหมายที่กระจ่างชัดแก่จุดที่บกพร่องนั้น การตีความโดยอาศัยหลักวิชา มีหลายประการดังนี้ 1. ในกรณีที่ใช้ภาษาสามัญก็ให้เข้าใจตามความหมายภาษาสามัญที่ใช้กันอยู่ทั่วไป หรือให้ถือตามพจนานุกรม 2. ในกรณีที่กฎหมายใช้ศัพท์วิชาการหรือศัพท์เทคนิค ก็ต้องมีความหมายตามนั้นเช่น เทคโนโลยี อิเล็กตรอนไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้น 3. ในกรณีที่กฎหมายประสงค์จะให้ข้อบัญญัติใดมีความหมายพิเศษต่างไปจากที่เข้าใจกันธรรมดาสามัญ กฎหมายจะทำบทวิเคราะห์ศัพท์ บทนิยาม หรือคำอธิบาย เช่น คำว่าเอกสาร คำว่าอาวุธ ตัวอย่างบทนิยามของประมวลกฎหมายอาญา เอกสารหมายความว่ากระดาษหรือวัตถุอื่นใดซึ่งได้ทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษรตัวเลขผังหรือแผนแบบอย่างอื่น จะเป็นโดยวิธีพิมพ์ถ่ายภาพหรือวิธีอื่นอันเป็นหลักฐานแห่งความหมายนั้น ดังนั้นแผ่นป้ายทะเบียนรถจึงเป็นเอกสาร อาวุธหมายความรวมถึงสิ่งซึ่งไม่เป็นอาวุธโดยสภาพ แต่ซึ่งได้ใช้หรือเจตนาจะใช้ประทุษร้ายร่างกาย อันถึงอันตรายสาหัสอย่างอาวุธ ดังนั้นถ้าเอาไม้จิ้มฟันแทงตาผู้อื่นจนตาบอด ไม้จิ้มฟันก็เป็นอาวุธ กลางคืน หมายความว่า เวลาระหว่างพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้น การตีความตามเจตนารมณ์ เป็นการหยั่งทราบความหมายของถ้อยคำในกฎหมายจากเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของกฎหมายนั้น เช่น การกระทำโดยประมาทในทางอาญาและทางแพ่งมีความหมายต่างกัน การกระทำโดยประมาทในทางอาญาหมายความว่า การกระทำผิดมิใช่โดยเจตนาแต่กระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการณ์ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ จะเห็นได้ว่าประมาทในทางอาญาจะต้องไม่เป็นเจตนา ถ้ามีเจตนาก็ไม่เป็นประมาท และจะถือว่าผู้กระทำประมาทเมื่อผู้กระทำอยู่ในสภาวะที่ใช้ความระมัดระวังได้ แต่ผู้กระทำมิได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอ ส่วนการกระทำโดยประมาทในทางแพ่ง หมายความว่า การกระทำที่เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นโดยผู้กระทำขาดความระมัดระวัง หรือไม่ได้ใช้ความระมัดระวังตามวิสัยและพฤติการที่บุคคลทั่วไปพึงกระทำได้ แม้จะไม่ได้มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหายก็ตาม จะเห็นได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันกับประมาทในทางอาญา แต่ในทางแพ่งไม่เคร่งครัดว่าผู้กระทำอยู่ในสภาวะที่ใช้ความระมัดระวังได้ แต่ผู้กระทำได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอหรือไม่ เพียงแต่ไม่ใช้ความระมัดระวังเยี่ยงบุคคลทั่วไปก็ถือว่าประมาทแล้ว หลักการตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผู้มีหน้าที่ตีความรัฐธรรมนูญคือศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งการตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ใช้หลักเกณฑ์การตีความโดยทั่วไป และใช้หลักเกณฑ์ดังนี้ด้วย 1. การตีความโดยคำนึงถึงคำปรารภของรัฐธรรมนูญ เช่น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มีปรัชญาคือ ประชาชนเป็นสำคัญ และประชาชนเป็นศูนย์กลาง การตีความจึงต้องคำนึงถึงสิทธิ เสรีภาพ หน้าที่ และความรับผิดของประชาชนเป็นสำคัญ 2. การตีความโดยใช้หลักกฎหมายทั่วไปในรูปสุภาษิตกฎหมาย เช่น พึงตีความไปในทางที่เป็นผลมากกว่าในทางที่ไร้ผล 3. การตีความตามประเพณีการปกครอง ในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญบังคับแก่กรณีใดๆ ก็จำเป็นต้องใช้หลักการตีความตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การตีความตามหลักการกฎหมายมหาชน รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายมหาชน ซึ่งกฎหมายมหาชนมุ่งประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์แห่งรัฐ การตีความรัฐธรรมนูญจึงต้องเป็นไปเพื่อมุ่งประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์แห่งรัฐ การตีความกฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัด ดังนี้ 1. การตีความตามตัวอักษรตามมาตรา 2 แห่งประมวลกฎหมายอาญา บัญญัติว่าบุคคลจักต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำนั้น บัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย 2. การตีความตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย การตีความตามตัวอักษรโดยเคร่งครัดบางครั้งอาจทำให้เกิดผลที่ขัดต่อสามัญสำนึกหรือเกิดผลประหลาด ดังนั้นก็อนุโลมให้ตีความตามเจตนารมณ์ของกฎหมายได้ 3. การตีความกฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัด กล่าวคือ จะนำกฎหมายจารีตประเพณี กฎหมายใกล้เคียง หรือหลักกฎหมายทั่วไปมาใช้ในการตีความได้ แต่จะนำมาตีความเพื่อเป็นผลร้าย หรือให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นมิได้ 4. การตีความอย่างแคบ จะตีความขยายความให้เป็นการลงโทษหรือเพิ่มโทษผู้กระทำให้หนักขึ้นไม่ได้ 5. การตีความให้เป็นผลดีแก่ผู้กระทำ ในกรณีเป็นที่สงสัยศาลต้องตีความให้เป็นผลดีแก่จำเลย ว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิด กล่าวคือ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย พิพากษายกฟ้องนั่นเอง การอุดช่องว่างของกฎหมาย ความหมายของการอุดช่องว่าง หลักเกณฑ์การอุดช่องว่างแห่งกฎหมาย ช่องว่างของกฎหมาย หมายถึง กรณีที่ไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรหรือกฎหมายจารีตประเพณีที่จะนำไปปรับใช้กับข้อเท็จจริงได้ ช่องว่างกฎหมายเกิดขึ้นได้สองกรณีดังนี้ 1. ผู้ร่างกฎหมายคิดไปไม่ถึงว่าจะมีช่องว่างแห่งกฎหมายได้ ซึ่งอาจเกิดจากผู้ร่างสามารถนึกถึงช่องว่างของกฎหมายได้แต่เป็นความบกพร่องของผู้ร่างเอง อีกประการหนึ่ง คือผู้ร่างไม่สามารถที่จะนึกถึงช่องว่างกฎหมายได้ เพราะยังไม่มีเหตุการณ์อันทำให้เกิดช่องว่างขึ้น 2. ผู้ร่างกฎหมายคิดถึงช่องว่างแห่งกฎหมายนั้น แต่เห็นว่าสำหรับกรณีที่เป็นช่องว่างแห่งกฎหมายนั้น ยังไม่สมควรบัญญัติไว้ให้ตายตัว เพราะตำรากฎหมายและคำพิพากษาของศาลยังไม่ได้พิจารณาปัญหานั้นอย่างเพียงพอ โดยยังไม่ได้คิดค้นหลักเกณฑ์อันเหมาะสมไว้สำหรับเรื่องนั้น หลักเกณฑ์การอุดช่องว่างแห่งกฎหมายมี2กรณีดังนี้ 1. กรณีที่กฎหมายไม่ได้กำหนดวิธีการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายของตนไว้ และ 2. กรณีกฎหมายได้กำหนดการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายของตนเองไว้ กรณีที่กฎหมายไม่ได้กำหนดวิธีการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายของตนไว้ ก็ใช้หลักการอุดช่องว่าง ดังนี้ คือ 1. หลักทั่วไป โดยปกติแล้วศาลยุติธรรมจะต้องพยายามหาหลักกฎหมายมาพิพากษาคดีให้ได้ จะพิพากษายกฟ้องโดยอ้างว่าไม่มีกฎหมายไม่ได้ ศาลจะต้องหาบทกฎหมายมาปรับแก่คดีจนได้ แต่มิได้หมายความว่าจะต้องให้จำเลยรับผิดจนได้ ข้อ 2 ข้อยกเว้นมีเฉพาะในเรื่องกฎหมายอาญา ศาลย่อมอาจอุดช่องว่างแห่งกฎหมายไปในทางที่เป็นผลร้ายแก่จำเลยไม่ได้ กรณีที่กฎหมายได้กำหนดการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายของตนเองไว้ ก็ต้องปฏิบัติตามวิธีที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ เช่น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 5 วรรค 2 บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้น หรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองของประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การอุดช่องว่างแห่งกฎหมายตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมายพุทธศักราช 2481 มาตรา 2 บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติในพระราชบัญญัติหรือกฎหมายอื่นใดแห่งประเทศสยาม ก็จะปรับแก่กรณีการขัดกันแห่งกฎหมายได้ ให้ใช้กฎหมายทั่วไปแห่งกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล การอุดช่องว่างแห่งกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งมาตรา 15 บัญญัติว่า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ การอุดช่องว่างแห่งกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 4 วรรค 2 บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบทกฎหมายที่จะยกมาปรับคดีได้ ให้วินิจฉัยคดีนั้นตามจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่น ถ้าไม่มีจารีตประเพณีเช่นนั้น ให้วินิจฉัยคดีอาศัยเทียบเคียงบทกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่ง และถ้าบทกฎหมายเช่นนั้นก็ไม่มีด้วย ให้วินิจฉัยตามหลักกฎหมายทั่วไป ซึ่งการอุดช่องว่างแห่งกฎหมายดังกล่าวต้องปฏิบัติตามลำดับที่กล่าวมา ดังจารีตประเพณี โดยต้องเป็นจารีตประเพณีที่เป็นที่ยอมรับและนับถือของคนในสังคม ไม่ขัดต่อกฎหมายบ้านเมืองหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง หรือศีลธรรมอันดีทั้งหลายของคนในสังคม เป็นจารีตประเพณีของไทยและจารีตประเพณีนั้นต้องมีเหตุผลและความเป็นธรรม กรณีตัวอย่าง สมัยเมื่อรัฐธรรมนูญมีคณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ในครั้งแรก กกต.ก็มีหนังสือแจ้งไปที่สำนักพระราชวัง ให้ในหลวงไปเลือกตั้ง จึงต้องวินิจฉัยว่าในหลวงต้องไปเลือกตั้งหรือไม่ เมื่อพิจารณาจารีตประเพณีไทยแล้ว ไม่เคยมีพระมหากษัตริย์องค์ใดของไทยไปเลือกตั้ง ดังนั้นในหลวงจึงไม่ต้องไปเลือกตั้ง การใช้กฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง โดยการนำข้อเท็จจริงใดที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ไปเทียบกับข้อเท็จจริงที่มีกฎหมายบัญญัติไว้ แล้วดูว่ามีความใกล้เคียงกันหรือคล้ายคลึงกันหรือไม่ ถ้ามีความใกล้เคียงกันถึงขนาดหรือมีความใกล้เคียงกันอย่างมาก ก็ให้นำบทบัญญัตินั้นมาใช้กับข้อเท็จจริงนั้น หลักการใช้กฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่งนั้นมาจากหลักที่ว่า สิ่งที่เหมือนกันควรจะได้รับการปฏิบัติอย่างเดียวกันหรือเท่ากัน แต่ถ้าไม่มีบทกฎหมายที่จะเทียบเคียงได้ก็ต้องอ่านบทกฎหมายหลายๆบทเกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกัน พินิจพิเคราะห์ให้ถ่องแท้ก็จะอนุมานได้ว่าเป็นบทบัญญัติที่มุ่งคุ้มครองเรื่องใด เช่น มุ่งคุ้มครองบุคคลภายนอก เป็นต้น การใช้หลักกฎหมายทั่วไป เป็นหลักการที่นักกฎหมายยอมให้ใช้ในการพิจารณาตัดสินคดีหรือใช้ในกรณีทั่วไปที่มีมาได้หลายทาง โดยอาจเป็นหลักกฎหมายที่ได้สกัดได้จากเรื่องเฉพาะเรื่องหรือหลายเรื่องที่บัญญัติข้อเท็จจริงที่คล้ายคลึงกันแล้ว นำมาพิจารณาเพื่อนำไปสู่หลักเกณฑ์ทั่วไป ซึ่งได้แก่หลักกฎหมายที่ใช้กันจนเป็นสากล หลักกฎหมายของต่างประเทศ หรืออาจมาจากสุภาษิตกฎหมายเป็นต้น ค่ะ ดังจะเห็นได้ว่าการตีความกฎหมายและการอุดช่องว่างของกฎหมายถูกนำมาใช้แก้ปัญหาในทางปฏิบัติ แต่การแก้ปัญหานี้จะสำเร็จผล ผู้ใช้กฎหมายต้องใช้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ต้องตีความหรืออุดช่องว่างกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา ตามหลักวิชา จึงจะเป็นการธำรงรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขของสังคม สวัสดีค่ะ